มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ฉลองภักดีวิจิตร ลูกเปิดรูปตอนบวชให้ดูก่อนสิ้นใจ สำหรับพิธีรดน้ำศพ ฉลองภักดีวิจิตร ศิลปินแห่งชาติผู้กำกับมือรางวัล วัย เก้าสิบสาม ปี โดยมีคนบันเทิงลูกศิษย์ร่วมไว้อาลัยอย่างเนืองแน่น ณ วัดมงกุฎกษัตริยาราม ราชวรวิหาร ขณะที่ลูกๆทั้งสามคนอย่าง กันภักดีวิจิตร บุญจีราภักดีวิจิตร เฉิดภักดีวิจิตร ได้เปิดใจถึงคุณพ่ออย่างอาลัยว่า กู๊ดเองบอกว่าคุณพ่ออวยพรลูกตลอดเวลา คำพูดที่คุณพ่อพูดครั้งสุดท้ายคือ คำอวยพรที่ได้รับจากคุณพ่อ ล่าสุดที่คุณพ่อเข้า ไอ ซี ยู ผมเอารูปที่ผมบวชเอาไปให้คุณพ่อดู ให้คุณพ่อนึกถึงบุญที่ผมบวชให้คุณพ่อคุณแม่ ผมบอกว่าบุญที่ลูกได้บวชให้ ลูกให้พ่อหมดเลย ลูกไม่เอาไว้เลย ขอให้พ่อนึกถึงบุญที่ลูกบวช แล้วก็มีภาพที่คุณพ่อรดน้ำศีรษะผม คุณพ่อยิ้มปลาบปลื้มมาก คำอวยพรของคุณพ่อเหมือนเป็นแรง ทำให้เรามีพลังใจ เสียงของพ่อกับสิ่งที่คุณพ่อให้พร มันมีความขลังมาก เหมือนมีแรงกระตุ้นถึงเราท้อใจ แต่ลูกก็ยังมีกำลังใจ ส่วนแก้วเองพูดว่าคุณพ่อจะห่วงเรื่องของงาน ไม่อยากให้คุณพ่อไม่สบายใจ อยากบอกว่าไม่ต้องห่วงลูกเข้มแข็ง เลี้ยงดูตัวเองได้แล้ว หลังจากนี้ตั้งใจจะสานต่อเรื่องงาน งานที่คุณพ่อค้างไว้ไม่มี เราสามคนยังมีงานที่ช่องสาม และคิดโปรเจกต์อื่นไว้ด้วย ละครเรื่องสุดท้ายของคุณพ่อก็คือ แคนสองแผ่นดิน ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ